โผครม.ชัดเจนเรียบร้อย จัดครบถ้วนลงตัว สามสิบหก เก้าอี้ด้วยกันนะคะ แล้วก็ในข่าวก็คือเมื่อคืนนี้เนี่ยคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ของเราก็ได้ลงนามเพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมรายชื่อครม.เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งคาดว่าสำนักเลขาธิการครม.จะนำขึ้นทูลเกล้า สามสิบหก รายชื่อ ซึ่งก็ปรากฏออกมาตามสื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ สามสิบหก เก้าอี้เนี่ยก็มีการสลับโผกันในแบบช่วงโค้งสุดท้ายเลยทีเดียวนะคะ ได้รองนายกเนี่ยทั้งหมด เจ็ด คน มีรัฐมนตรีประจำสำนักนายก สี่ ตำแหน่งด้วยกัน แล้วก็ภูมิใจไทยได้ไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เก้าอี้ค่ะ ซึ่งรวมไปถึงโควต้าของคนนอกด้วยนะคะ โควต้าของคนนอกเนี่ยมีอยู่ เก้า คน แล้วก็ของภูมิใจไทยเองเนี่ยมีอยู่ สิบสอง คนด้วยกัน อัปเดตกันหน่อยนะคะว่าเป็นใคร ซึ่งคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ นี่น่าจะชัดเจนแล้ว แล้วก็ตามข่าวก็คือนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าเรียบร้อยแล้วด้วย สำหรับโควต้าของภูมิใจไทยนะคะ มีทั้งหมดเนี่ย สิบสอง ท่านด้วยกันนะคะ มีคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะ นายกรัฐมนตรีแล้วก็ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย คุณทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย คุณสศิธรกิติธรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย คุณพิพัฒน์รัชกิจประการค่ะ รองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม คุณโสพลสารัมไม่ได้ยินชื่อนี้มานานนะคะ คุณโสพลสารัมเป็นรองนายกรัฐมนตรีค่ะ มีคุณซาบิดาไทยเศรษฐ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม คุณชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม คุณสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวนะคะ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม คุณสุภมาศอิสระภักดีเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ คุณภราดรปริศนานันทกุลเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี คุณณพินทรศรีสันพางเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็มีคุณมัลลิกาจิรพันธ์วานิชเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นี่มีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกของภูมิใจไทยเนี่ยถึงสาม <coughs> ขออภัย <coughs> สามคนด้วยกันนะคะ ก็สำหรับโควต้าของภูมิใจไทยนะคะ ในสัดส่วนของนักการเมืองก็มีการเพิ่มชื่อคุณโสพลสารัมเข้ามานะคะ นั่งในตำแหน่งรองนายก แล้วก็มีคุณมัลลิกาจิรพันธ์วานิชนางเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคมก็เป็นโควต้าตอบแทนบ้านใหญ่ลพบุรีนะคะ มาดูโควต้าคนนอกกันบ้างค่ะ โควต้าคนนอกเนี่ยมีทั้งหมดนี่คือ เก้า คนด้วยกันนะคะ มีอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณ รองนายกรัฐมนตรี คุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ คุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาส รองนายกและก็รัฐมนตรีคลังนะคะ คุณอรรถพลฤกษ์พิบูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน คุณวรภัคธัญญาวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง พลตำรวจโท รุทธพล นวรัตน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะแล้วก็มีคุณสุภจีสุธรรมพันธ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและมีพลโทอดุลบุญธรรมเจริญเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ สัดส่วนของพรรคกล้าธรรมพรรคกล้าธรรมนี่เหมากระทรวงเกษตรมาเลยนะคะมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกแล้วก็ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะผู้กองธรรมนัสก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งคุณอรรถพรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์นะคะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณอัคราพรหมเผ่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คุณนเรศธำรงทิพยคุณเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรคุณอามินมะยูโซะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรแล้วก็คุณองค์อาจวงประยูรเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะโควต้าของพลังประชารัฐค่ะพลังประชารัฐนี่ก็ได้คุณพัฒนาพร้อมพัฒน์นะคะได้ตำแหน่งรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณตรีนุชเทียนทองมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณวรโชติสุคนขจรเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและก็คุณสันติปิยทัศน์เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะมาดูกลุ่ม กลุ่มการเมืองก็คือซีกของคุณสุชาติชมกลิ่นจากรวมไทยสร้างชาติก็มาอยู่ที่นี่นะคะคุณสุชาติชมกลิ่นได้ตำแหน่งรองนายกควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคุณธนกรวังบุญคงชนะนะคะได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะแล้วก็จ่าเอกยศสิงห์เหลี่ยมเลิศเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็เป็นกลุ่มของพรรคเพื่อไทยนำโดยคุณศักดาวิเชียรศิลป์คุณศักดาก็ได้ตำแหน่งมาด้วยนะคะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะครม.ชุดนี้ก็มีตำแหน่งรองนายกเจ็ดท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกถึงสี่ท่านด้วยกันนี่คือทั้งหมดของ โผครม.นะคะก็รอความชัดเจนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือหลังจากการโปรดเกล้าลงมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่ารายชื่อที่ ทูลเกล้าขึ้นไปเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากนี้แต่ว่าคุณสมบัติของรัฐมนตรี บางท่านก็อาจจะต้องรอดูนะคะว่าจะมีคนร้องในเรื่องของจริยธรรมหรือไม่แต่บางคนบอกเห็นโฉมหน้าของครม.ชุดนี้แล้วก็ถือว่า โอเคนะ <laughs> โดยเฉพาะคนนอกที่จะมาดูเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยนะคะก็ดูแล้ว สี่เดือนต้องรอดูแล้วก็ต้องให้กำลังใจคือให้กำลังใจกับทุกๆทุกๆรัฐบาลนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินเป็นเรื่องของการดูแลทุกสุขปากท้องของประชาชนเพราะฉะนั้นก็ต้องให้กำลังใจในการทำงานให้ได้อย่างเต็มที่ขอให้สี่เดือนนี้เป็นสี่เดือนที่มีคุณค่าแล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลง บ้าง <laughs> ไม่คาดหวังเยอะนะ เพราะจริงๆแล้ว ระดับแบบครม.ปกติทั่วไปมีเวลา สี่ ปีนี่ก็แทบบางบางรัฐบาลนี่ก็แทบจะไม่เกิดผลงานอะไรเลย แต่ว่านี่ สี่ เดือนเราก็หวังว่าเขาจะใช้เวลาทั้งหมดให้ได้อย่างคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดนะคะ ในช่วง สี่ เดือนนี้นะ